เอาละครับคุณผู้ชมครับเรียกว่าความแตกซะจริงๆที่ล่าสุดนั้นบราซิลเนี่ยยังไม่โอนเป็นสัญชาติเวียดนามนะครับโดยก็มีการเปิดศึกโกงกันเองในงานรับรางวัลบัลลงดอร์ของเหงียนซึ่งทำเอาแฟนเวียดนามนั้นเสียงแตกครับมอบรางวัลผิดคนและท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้แต่ทีมชาติไทยของเราก็ยังก้าวหน้าก็ยังไฮเทคโดยมีอัปเดตเกี่ยวกับน้องๆรุ่นอายุ 17 ปีแล้วก็รุ่นอายุ 23 ปีที่มีรายการเจอกับชาติอาหรับเจอกับโครเอเชียรวมถึงการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียด้วยโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับบอกเลยว่ามีดราม่าผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับวงการฟุตบอลอาเซียนโอ้โหถือว่าเป็นเรื่องที่ฮือฮามากๆนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยมีการประกาศรางวัลบัลลงดอร์ของเหงียนเองย้ำอีกครั้งนะครับเป็นรางวัลบัลลงดอร์ของเหงียนไม่ใช่รางวัลบัลลงดอร์ทั่วโลกแต่ว่าเป็นประเทศของเวียดนามประเทศเดียวซึ่งก็มีดราม่าออกมานะครับคือในพิธีมอบรางวัลเนี่ยเหมือนมันมีข้อกังขาเยอะมากครับทั้งที่เหงียนเทียนลินได้รับรางวัลแบบผู้เล่นรองเท้าทองคำและฝั่งของเหงียนซวนเซินครับก็ได้รับรางวัลเช่นเดียวกันนะแต่ไม่มีชื่อติด1ใน3ของนักฟุตบอลชายยอดเยี่ยมโดยรางวัลทั้งหมดนะครับรางวัล Golden Ball หรือว่ารางวัลรองเท้าทองคำเนี่ยนักฟุตบอลชายยอดเยี่ยมก็เป็นเหงียนเทียนลินครับที่มีข้อกังขามีคอมเมนต์เวียดนามออกมาเยอะมากส่วนนักฟุตบอลชายยอดเยี่ยมอันดับ2ครับก็เป็นเหงียนวังดิกและก็นักฟุตบอลชายยอดเยี่ยมอันดับ3ก็เป็นฟัมตวนไฮซึ่งไม่มีชื่อของเหงียนโซนเซินเลยครับแต่ว่าเจ้าโซนเซินเนี่ยได้รับรางวัลอะไรรู้ไหมครับได้รับรางวัลนักฟุตบอลต่างชาติยอดเยี่ยมโอ้โห นี่คือผู้เล่นที่แปลงสัญชาติของเวียดนามมาแล้วแต่ไงเป็นงั้นครับได้รับรางวัลผู้เล่นต่างชาติยอดเยี่ยมเฉยเลยอะไรมันเกิดขึ้นนะครับเวียดนามก็โอ้ช่างให้จริงๆครับถ้าเกิดเอาไปเป็นนักฟุตบอลยอดเยี่ยมอันดับ3เนี่ย ก็เหมาะสมนะแต่ว่าเอามาเป็นนักฟุตบอลต่างชาติยอดเยี่ยมเนี่ยมันก็มีข้อกังขานะสิครับซึ่งก็เกิดดราม่าแบบใหญ่หลวงมากๆทั้งเป็นดราม่าเรื่องของเหงียนเทียนลินแฟนเวียดนามหลายคนหลายส่วนเนี่ยก็บอกว่าเอ้ยเอาโซเซนไปแทนได้ไหมโซเซนเนี่ยมีส่วนสำคัญมากกว่าในการคว้าแชมป์อาเซียนคัพนะหรือว่ามีอีกดราม่าหนึ่งก็บอกว่าเอ้ยทำไมโซเซนได้รับรางวัลผู้เล่นต่างชาติยอดเยี่ยมทั้งที่เขาแปลงสัญชาติเป็นเวียดนามมาแล้วซึ่งก็ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากนะครับรางวัลนักเตะต่างชาติยอดเยี่ยมที่ตกเป็นของราฟาเอลซันหรือว่าเหงียนซวนซนที่ได้รับสัญชาติเวียดนามมาแล้วโดยการมอบรางวัลนี้ให้กับเขาเนี่ยกลายเป็นประเด็นดราม่าใหญ่เพราะว่าแฟนบอลเวียดนามจำนวนมากอย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ครับบอกว่าเขาไม่ควรถูกจัดอยู่ในหมวดนักเตะต่างชาติอีกต่อไปนะแต่ทางผู้จัดของพิธีรับรางวัลนี้ครับเขาบอกว่าเป็นเพราะเหงียนซวนเซินเนี่ยเพิ่งแปลงสัญชาติได้ไม่นานครับก็เลยคิดว่าจะมอบรางวัลนี้ให้กับตัวเขาเองได้โอ้โหนี่เป็นข้อกังขาที่จุกอกครับพูดไม่ออกจริงๆมอบไปได้ยังไงกับรางวัลนี้ซึ่งเจ้าเหงียนเซินเนี่ยก็ มีการออกมาพูดในงานด้วยครับว่าต้องพักยาวถึง 8 เดือน เนื่องจากเขาเนี่ยบาดเจ็บหนักมากๆ ซึ่งก็หมายความว่าจะพลาดลงเล่นฤดูกาล 2025 และกดช่วยทีมชาติเนี่ยในรอบคัดเลือกเอเชียนคัพอย่างแน่นอนแล้ว เดี๋ยวเรามาดูคอมเมนต์กันหน่อยครับที่บอกว่าเสียงแตกเนี่ยจะมีคอมเมนต์กันยังไงบ้าง โดยเรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกกันเลยครับเขาบอกว่าไม่มีใครที่จะได้นอกจากลูกรักของเวียดนามแล้ว การจัดงานของเวียดนามเนี่ยมักจะทำตรงข้ามกันเสมอ ส่วนอีกเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าฮวงดึกเนี่ยสมควรได้รับมากกว่านี้มันไม่คุ้มค่าเลย ยังไงเขาก็ไม่สมควรได้รับรางวัลลูกบอลทองคำโดยอีกเม้นหนึ่งครับเขาบอกว่าส่วนตัวผมเนี่ยคิดว่าฮวงดุกดีกว่าเทียนลินมาก หรือว่าอีกเม้นหนึ่งครับค่อนข้างแรงนะเขาบอกว่าไอ้นี่เนี่ยมันเล่นไม่ดีเลยนะมัวแต่รอโอกาสอยู่ในกรอบเขตโทษ แต่ผู้จัดงานกลับมอบรางวัลโกลเด้นบอลให้กับมัน มันไร้สาระสิ้นดีมันไม่ยุติธรรมเอาซะเลยผู้เล่นทุกคู่ควรกับรางวัลนี้น่าจะเป็นฮวงดึกนั่นเอง ฉันไม่เข้าใจเลยว่าทำไมนักข่าวเวียดนามเนี่ยถึงบ้ามากขนาดนี้ พวกเขาถือว่าคนเวียดนามเกือบ 100 ล้านคน ไม่ใช่คนสำคัญเลย รู้ว่าเทียนลินเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้าง หรือว่าอีกเมนหนึ่งครับเขาบอกว่าการดูรางวัล Golden Ball เนี่ยมันเหมือนเป็นเรื่องตลก ฟุตบอลเวียดนามไม่มีทางจะก้าวหน้าได้ เพราะความเป็นผู้นำของพวกเขาอยู่แต่ในกะลา เมื่อปีที่แล้วมันก็สะท้อนออกมามากเช่นกัน ปีนี้หนุ่มคนเก่งเพียงครึ่งเดียวของฮวงดึก แต่ได้รับรางวัลนี้แฟนเวียดนามไม่พอใจนะครับที่เทียนลินได้รับรางวัล คือเจ้าตัวไม่ได้โดดเด่นแบบถึงขนาดที่ว่าเอารางวัลไปเลย ไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นนะครับ ส่วนอีกเม็ดนึงครับเขาบอกว่าน่าอับอายเหลือเกิน โอ้พระเจ้า โอ้โหเรียกพระเจ้ามาเลยครับแฟนเวียดนามอ่ะอีกเม็ดนึงครับเม็ดสุดท้ายที่ผมนำมาให้ชมกันในคลิปนี้เขาบอกว่าซวนเซินกับฮวงดิกเนี่ยมีค่าและก็เล่นดีกว่าเทียนลินมากมาย แต่ทำไมพวกเขาถึงไม่เลือกเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนเท่านั้นของแฟนเวียดนามนะครับที่ออกมาเสียงแตกเกี่ยวกับการมอบรางวัลนี้ ล่าสุดเนี่ยจะเปิดศึกโกงกันเองแล้วนะครับเท่าที่ผมดูมาเนี่ยดราม่าใหญ่ๆจะเกิดกับเหงียนเทียนลินนะครับโดยแฟนเวียดนามเองก็เหมือนจะมุ่งเป้าไปที่คนที่ได้รางวัลเก่งที่สุดของประเทศ โดยเป็นเหงียนเทียนลินนั่นแหละครับซึ่งมีผู้เล่นโดดเด่นมากมายนะสำหรับแฟนเวียดนามเขาบอกว่าทั้งฮวงดิกทั้งซวนเซินเนี่ยก็เหมาะสมที่จะได้รับรางวัลนี้ แต่เขาก็ประกาศไปแล้วทำอะไรไม่ได้นะครับ แต่ที่ผมติดใจเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เหงียนซวนเซินได้รับรางวัลนักเตะต่างชาติยอดเยี่ยม เกิดอะไรขึ้นกับวงการฟุตบอลเวียดนามครับมั่วกันไปใหญ่จริงๆ เดี๋ยวรอดูการแข่งขันฟุตบอลเอเชียครับรอบคัดเลือกนะครับจะเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าเวียดนามเองต้องเจอกับมาเลเซียด้วยก็โอนสัญชาติมาแล้วเหมือนกันนะครับประมาณ 6 7 8 คนเยอะมาก แล้วแต่ละตัวเนี่ยดีกรียุโรปทั้งนั้นเลยสำหรับมาเลเซีย เอาละครับมาต่อกันที่อีกเรื่องราวหนึ่งเลยครับ เรื่องราวนี้เนี่ยขอพูดเกี่ยวกับวงการฟุตบอลไทยของเรานะครับซึ่งก็เป็นน้องๆทีมชาติไทยอายุ 17 ปี โดยชุดนี้เนี่ยหลายท่านก็น่าจะทราบกันดีครับว่าเป็นชุดความหวังของฟุตบอลโลกไทยเราเลย เพราะว่า น้องๆในประเทศไทย 17 ปีของเราเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียนะครับที่ประเทศซาอุดิอาระเบียในช่วงเดือนเมษายนโดยล่าสุดครับถือว่ามีการพัฒนาแล้วก็ก้าวหน้าเป็นอย่างมากนะเวียดนามตาร้อนหรือว่าอาเซียนตาร้อนกันเลยเพราะทีมชาติไทยอายุ 17 ปีของเราครับได้เข้ารับการตรวจวัดองค์ประกอบร่างกายหรือว่า Body Composite Analysis เป็นการวิเคราะห์ร่างกายนั่นเองครับเพื่อประเมินสภาพร่างกายแต่ละคนและก็พัฒนาความพร้อมก่อนเข้าสู่การแข่งขันจริงซึ่งก็จะเห็นทั้งจุดด้อยจะเห็นทั้งจุดเก่งว่าต้องเสริมตรงไหนว่าต้องพัฒนาตรงไหนบ้างเป็นกระบวนการที่น่าสนใจนะครับการตรวจวัดองค์ประกอบของร่างกายเนี่ยถือว่ามีความสำคัญมากๆโดยจะเป็นหนึ่งในกระบวนการสำคัญนะที่ทำให้ทีมโค้ชและก็นักกายภาพนำมาใช้ในการพัฒนาทักษะพัฒนา body ของนักเตะซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่วัดสัดส่วนไขมันมวลกล้ามเนื้อน้ำในร่างกายและก็ภาวะโภชนาการผ่านกระแสไฟฟ้าความถี่ต่ำโอ้โหดูแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราจริงจังกับเรื่องนี้มากๆทุกสโมสรในไทยลีกหรือว่าทุกแคมป์อะคาเดมี่ก็มีสิทธิ์ที่เราจะพัฒนาขึ้นไปมากกว่านี้อีกนะครับโดยตอนนี้เนี่ยวิทยาศาสตร์การกีฬามันสำคัญกับการแข่งขันกีฬามากๆใครร่างกายดีกว่าใครความฟิตดีกว่าก็มีโอกาสชนะสูงซึ่งผลที่ได้จากการวิเคราะห์ body แบบนี้เนี่ยก็จะถูกนำมาปรับใช้ในแผนการซ้อมการควบคุมโภชนาการและก็การประเมินศักยภาพร่างกายอย่างที่ทุกท่านทราบกันนะครับตอนนี้เนี่ยเหมือนทางสมาคมก็ทุบหม้อข้าวหม้อแกงนะเฟ้นหานักเตะที่เก่งที่สุดของประเทศรวมไปถึงมีเป้าหมายชัดเจนว่าต้องการไปเล่นฟุตบอลโลกในชุดนี้ให้ได้ก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีโอกาสกับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีแต่อยู่สายแข็งเกินไปหน่อยครับเจอทั้งเกาหลีเจอทั้งญี่ปุ่นก็เลยเป็นอย่างที่เห็นเลยแพ้แบบราบคาบนะครับเสมอได้เกมเดียวก็คือเสมอกับซีเรีย2-2 ซึ่งชุด 20 ปีเนี่ยก็ถือว่าเป็นชุดที่เก็บตัวฝึกซ้อมกันมาอย่างยาวนานเกือบ 2 ปีก็ยังไปไม่รอดนะครับความหวังก็เลยตกมาอยู่ที่น้องๆอายุ 17 ปีโดยจะเริ่มแข่งขันครับตั้งแต่เดือนเมษายนจะพบกับซาอุดิอาระเบียพบกับอุซเบกิสถานและก็พบกับจีนถือว่าน้องๆเนี่ยมีโอกาสนะครับมีโอกาสมากๆคือจบอันดับ2ในกลุ่มนี้เนี่ยก็ผ่านเข้ารอบไปแล้วครับไม่ต้องคิดอะไรมากจบให้ได้ถือว่าโอกาสอันดีมาถึงแล้วรอให้กำลังใจน้องๆกันได้นะครับอ่ะมาต่อกันที่อีกรุ่นอายุหนึ่งครับพูดถึง17 ปีไปแล้วเนี่ยมาพูดถึงU23 ปีกันบ้างโดยทีมชาติไทยU23 ปีเนี่ยก็ถือว่าเป็นชุดที่สำคัญไม่แพ้กันครับเป็นชุดที่จะขยับขึ้นไปเล่นชุดใหญ่ในอนาคตแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องความโดดเด่นก็ยังไม่ได้เห็นมากนักรวมถึงผลงานทัวร์นาเมนต์การแข่งขันที่สำคัญอีกทัวร์นาเมนต์หนึ่งเนี่ยคงหนีไม่พ้นโดฮาครับที่ทางฝั่งอาหรับเนี่ยจัดขึ้นโดยก็มีการเชิญทีมที่เข้าร่วมแข่งขันเนี่ยถึง6ทีมนะครับเป็นU23 ทั้งหมดหนึ่งในนั้นก็มีทีมชาติไทยของเราด้วยซึ่งจะแข่งขันตั้งแต่ 17 ถึง 26 มีนาคมนี้ครับโดยประเทศที่เข้าร่วมแข่งขันก็มีออสเตรเลียโครเอเชียสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์อียิปต์กาตาร์ซึ่งทั้ง6ทีมครับจะแบ่งเป็น2สายนะ โดยไทยเราเนี่ยเกมแรกจะเจอกับ UAE เกม 2 จะเจอกับกาตาร์เกม 3 จะเจอกับโครเอเชีย รูปแบบการแข่งขันครับแต่ละทีมก็จะลงเล่นครบทั้ง 3 นัด โดยทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีรอบคัดเลือก และก็ซีเกมในเดือนธันวาคมที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพ ผมคิดว่ารายการนี้เนี่ยเป็นรายการที่น้องๆหาประสบการณ์ได้เป็นอย่างดีเลยครับถือว่าเป็นรายการใหญ่ถึงแม้ว่าบางทีมเนี่ยจะส่งทีมสำรองมาก็ตามแต่การเจอกับผู้เล่นโซนอาหรับเนี่ยเขามีความแตกต่างนะครับโดยเฉพาะเรื่องของความแข็งแกร่งในร่างกายและก็ทักษะความสามารถรวมไปถึงการเจอโครเอเชียเนี่ยทีมจากยุโรปนะครับที่ไปฟุตบอลโลกมาแล้วถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่นเยาวชนของเขาก็ตามแต่น่าชมน่าดูตรงที่ว่าเขาจะมี pattern การเล่นที่เหมือนกันหรือเปล่ากับทีมชาติU23 ปีซึ่งก็มีแนวโน้มจะต่อยอดไปถึงทีมชาติชุดใหญ่เหมือนกันนะครับทุกทีมเลยที่แข่งขันกันนี้ก็รอชมรอติดตามกันเหมือนเดิมตอนนี้ทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเงียบแต่ว่าจะมีการอุ่นเครื่องในเดือนมีนาคมเหมือนกันแฟนๆก็อย่าลืมตามชมตามเชียร์นะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย